ครับพี่น้องมื้อนี้จะมาขอหวยกับหลวงตาไข่เด้อครับพี่น้อง ว่าจะให้ตัวใดมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง งวดนี้ขอให้มันมาในเด้อหลวงตาไข่ไอ้ไข่วัดเจดีย์งวดนี้ตาไข่จะให้หวยสัญจรตัวใดมาเบิ่งกันเด้อครับโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วครับ เลขศูนย์ศูนย์มาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ มาแล้วครับ เลขศูนย์แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเลขแปดศูนย์แปดแล้วครับ ให้มาสามตัวละเด้อพี่น้อง มีเลขศูนย์มีเลขแปดมีเลขเก้าเด้อครับพี่น้องศูนย์แปดเก้าเด้อครับพี่น้องขอให้เฮงครับ